สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครูปราศรัยในวิชาภูมิศาสตร์หรือวิชาสังคมศึกษาพื้นฐานในวันนี้ครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งเป็นตัวชี้วัดสุดท้ายในการเรียนรู้เรื่องภูมิศาสตร์เนื้อหาของเราจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นด้วยภาพถ่ายของสถานที่แห่งเดียวกันครับก็คือที่ราบสูงปาตาโกเนียของประเทศอาร์เจนตินาที่เวลาแตกต่างกันระหว่างปี 1928 กับ 2004 เราจะเห็นได้ว่าสถานที่แห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากๆเลยถูกไหมฮะ ธารน้ำแข็งด้านบนครับที่เคยปกคลุมโดยรอบบริเวณที่ราบสูงนะครับได้หายไปกลายเป็นแหล่งน้ำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรน่าสงสัยใช่ไหมฮะหรือภาพจำลองเหตุการณ์เดียวกันที่ขั้วโลกเหนือเราจะเห็นว่าที่ขั้วโลกเหนือนะครับหรือทวีปอาร์กติกนะครับในปี 1979 กับเดือนเดียวกันในปี 2007 บริเวณพื้นที่ของธารน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือเนี่ยได้ลดปริมาณลงอย่างน่าตกใจเราอาจจะพูดได้ว่า2เหตุการณ์นี้มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเรือนกระจกนะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะครับสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นเราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีสาเหตุสำคัญนะมาจากภาวะเรือนกระจกสภาพเดิมของโลกเราเนี่ยจะมีเรือนกระจกนะฮะที่ถูกใช้ในการกรองรังสีอัลตราไวโอเลตแล้วก็ช่วยในการเก็บรักษาความอบอุ่นของความร้อนให้กับผิวโลกเราแต่เวลาผ่านไปครับก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับจึงทำให้เกิดการกักเก็บความร้อนเนี่ยมากจนเกินไปเนี่ยทำให้โลกเราร้อนขึ้นนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งสาเหตุสำคัญในการเกิดภาวะเรือนกระจกก็มีจากหลากหลายส่วนด้วยกันก็คือมีส่วนของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสัดส่วนมากที่สุดของการเกิดก๊าซเรือนกระจกมีก๊าซมีเทนมีก๊าซไนตรัสออกไซด์แล้วก็ฟลูออโรคาร์บอนหัวใจหลักมาจากคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองซึ่งหากถามว่าการที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในโลกเรามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยสาเหตุมาจากกิจกรรมใดของมนุษย์ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า 65% เนี่ยมาจากการเผาไหม้ของฟอสซิลเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆครับ แต่ว่าประเทศที่มีการทำอุตสาหกรรมยิ่งมากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ยิ่งมากแทนนะครับก๊าซมีเทนครับจากภาคการเกษตรนะเราจะเห็นว่ามีการทำปศุสัตว์เยอะจำนวนมากตรงที่ใดก็ตามนะครับก็จะเกิดก๊าซมีเทนที่เกิดจากมูลของสัตว์ก๊าซจากการตัดไม้ทำลายป่าและการใช้พื้นดิน 10% แปลว่าส่วนใหญ่สาเหตุมาจากอุตสาหกรรมผลกระทบของการเกิดภาวะเรือนกระจกหรือว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยครับก็คือทำให้เกิดสภาวะแห้งแล้งขึ้นในหลายพื้นที่ในโลกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของขั้วโลกเหนือนะที่ราบสูงปาตาโกเนียที่ครูยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้หรือประเทศทั่วไปที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดความแห้งแล้งมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่เป็นทะเลทรายนะก็จะมีการขยายตัวของความแห้งแล้งออกไปสู่พื้นที่ข้างเคียงเยอะขึ้น 2เลยครับก็คือเกิดพายุหมุนเขตร้อนขึ้นในหลายพื้นที่แรงมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่อยู่ใกล้กับมหาสมุทรหรือคาบสมุทรก็จะรับผลกระทบตรงนี้มากขึ้นกว่าเดิม3ครับก็คือน้ำแข็งที่อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือละลายตัวมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งปกติแล้วน้ำแข็งขั้วโลกจะทำหน้าที่ในการเป็นกระจกสะท้อนรังสีความร้อนออกสู่โลกเราแต่พอน้ำแข็งตรงนี้ได้ละลายลงไปจะส่งผลทำให้การสะท้อนรังสีความร้อนของโลกเราเนี่ยมันลดต่ำลงโลกเราจึงร้อนมากขึ้นนั่นเองสุดท้ายครับเมื่อน้ำแข็งขั้วโลกมีการละลายลงสู่ท้องทะเลทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อประเทศที่อยู่ชายฝั่งนั่นเองไปดูภาพตัวอย่างของเหตุการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาวะเรือนกระจกหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับต้นไม้ยืนต้นใหญ่ที่แอฟริกาซึ่งปกติแล้วต้นไม้ที่เนี่ยจะเป็นเสาหลักประจำหมู่บ้านนะเกิดการแห้งแล้งแล้วก็ล้มตายในที่สุดหรือแม้กระทั่งบริเวณที่เป็นเขตหนาวเย็นนะฮะอย่างเช่นที่ฝั่งรัสเซียเนี่ยจู่ๆก็เกิดไฟไหม้ป่าขึ้นเพราะอากาศแห้งแล้งและมีความร้อนสูงหรือสภาวะที่ระดับน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิทำให้พืชพันธุ์บางอย่างในน้ำเติบโตอย่างเช่นสาหร่ายที่นอร์เวย์มันเลยส่งผลทำให้ออกซิเจนเนี่ยถูกดึงไปเยอะมากเลยนะแซลมอนหลายล้านตัวที่นอร์เวย์เนี่ยจึงล้มตายไปนอกจากนั้นครับพื้นที่ที่อยู่ติดกับชายฝั่งนะฮะหรือว่าคาบสมุทรต่างๆมีความเสี่ยงอย่างยิ่งครับที่จะเกิดภาวะน้ำท่วมนะโดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆที่ติดแม่น้ำนะครับกรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งใน10อันดับประเทศที่น่าเสี่ยงที่สุดหรือเมืองที่เสี่ยงที่สุดในการเกิดน้ำท่วมเนื่องจากน้ำทะเลขึ้นสูงเราจึงจะพบว่าอย่างจาการ์ตาเนี่ยก็จะมีการย้ายเมืองหลวงไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมเพราะเขารู้ดีว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 50 ถึง 100 ปีนั่นเองนะครับ หากหันมาดูปริมาณของประเทศที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดภาวะเรือนกระจกเราจะพบว่าปริมาณของประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นผู้ที่ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนฝั่งของประเทศกลุ่มยุโรปรัสเซียแล้วก็อินเดียแล้วก็เจแปนส่วนที่เหลือก็จะกระจัดกระจายกันไปเราจึงพบว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้มีบทบาทอย่างยิ่งในการจะลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก เพราะฉะนั้นครับถ้าเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ได้ปรากฏเฉพาะที่เป็นสภาพแวดล้อมธรรมชาติเท่านั้นแต่มีความสัมพันธ์โดยตรงครับกับสังคมมนุษย์ธรรมชาติทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของสังคมมนุษย์และมนุษย์เองก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อทำให้ธรรมชาตินั้นไม่เหมือนเดิมซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันส่งผลกระทบครับกับหลายประเด็นสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เมืองขยายตัวทำให้ก๊าซเรือนกระจกหรือว่าขยะเติบโตขึ้นในเมืองขนาดใหญ่ส่งผลถึงการขยายตัวของทะเลทรายสิ่งปฏิกูลต่างๆลงสู่ดินเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เกิดมลพิษทางน้ำหรือแม้กระทั่งในบางพื้นที่เกิดภาวะขาดแคลนอาหารซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเพราะงั้นจากทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมครับที่พัวพันและมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมครับจึงต้องเป็นการมองภาพโดยองค์รวมนั่นเองมาพูดถึงองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศที่มีการตกลงกันเพื่อจะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมดังกล่าวกันครับหนึ่งเลยครับก็คือโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ UNEP เป็นหน่วยงานสำคัญครับที่เกิดขึ้นจากการประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อมครั้งแรกที่กรุงสต็อกโฮล์มสหประชาชาติจะเป็นผู้ที่ประสานงานแล้วก็ช่วยสร้างความร่วมมือในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกร่วมกันเราจึงมีการถือว่าวันที่ 5 มิถุนายนเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกหน่วยงานที่2ครับก็คือกองทุนสัตว์ป่าโลกครับ WWF นะครับหน่วยงานนี้ครับไม่ได้พูดถึงเรื่องแค่ของหมีแพนด้านะฮะแม้ใช้สัญลักษณ์เป็นหมีแพนด้าก็ตามนะครับแต่เขาพูดถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ผสมกันทั้งป่าไม้แหล่งน้ำจืดทะเลชายฝั่งแล้วก็สิ่งมีชีวิตให้สิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่ร่วมกันในโลกได้อย่างดีถือเป็นองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมอิสระที่ใหญ่ที่สุดในโลกหน่วยงานต่อมาครับก็คือ Greenpeace นะครับ Greenpeace เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Greenpeace บอกว่าการที่หน่วยงานหนึ่งทำด้านสิ่งแวดล้อมแล้วรับเงิน support จากรัฐบาลเราอาจจะไม่กล้าพูดถึงรัฐบาลที่มีปัญหาในการจัดการสิ่งแวดล้อมนโยบายของเขาจึงมีการต่อต้านไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ต่อต้านเรื่องของการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ต่อต้านเรื่องการใช้ GMO ต่อต้านการล่าปลาวาฬต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อสภาพพื้นที่หรือแม้กระทั่งอีกโครงการหนึ่งของสหประชาชาติก็คือองค์การอาหารโลกโครงการนี้จะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในประเทศกลุ่มกำลังพัฒนาที่มีภาวะอดอยากมาดูฝั่งของประเทศไทยกันบ้างนะครับผมประเทศไทยก็มีหลายมูลนิธิที่ทำงานเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิโลกสีเขียวนะครับผมมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะที่ทำเรื่องของการวิจัยความรู้และการสร้างสำนึกให้กับมนุษย์เราหรือแม้กระทั่งองค์กรสิ่งแวดล้อมศึกษาด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนมูลนิธิสืบนาคะเสถียรส่งเสริมเรื่องการอนุรักษ์ผืนป่าแล้วก็มูลนิธิช้างไทยอนุรักษ์ถ่ายทอดวิธีการแก้ปัญหาช้างนอกจากนี้ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆในเมืองไทยก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้สลากเขียวเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยบอกว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยมีการใช้วัตถุที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรนะหรือมีกลไกในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือปราศจากเคมีลงสู่ผืนดินผืนน้ำมาพูดถึงกฎหมายระหว่างประเทศด้านสิ่งแวดล้อมนะครับว่าในโลกเรามีการตกลงกันอย่างไรเพื่อทำให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายร่วมกันครับหนึ่งเลยครับก็คืออนุสัญญาเวียนนานะครับผมเป็นการยับยั้งครับการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนนะฮะซึ่งเป็นชั้นที่คอยกรองรังสีอัลตราไวโอเลตไม่ให้มาสู่ผืนแผ่นดินมากไปทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังหรือว่าการทำลายพืชพันธุ์ต่างๆการประชุมนี้เกิดขึ้นที่เวียนนานำไปสู่การลงพิธีสารมอนทรีออลประเทศแคนาดาจะมีการลดสารที่ทำลายชั้นโอโซนซึ่งเป็นชั้นที่คอยกรองรังสีต่างๆเพื่อไม่ให้มาสู่โลกเรานะโดยเฉพาะสาร CFC แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งสาร CFC จะอยู่ภายในเครื่องปรับอากาศรุ่นเก่านะฮะหรือว่าสารเคมีที่อยู่ในอุตสาหกรรมสีปัจจุบันก๊าซตรงนี้ลดลงไปเยอะมากมนุษย์มีการปรับอุตสาหกรรมที่ใช้สารอื่นทดแทนต่อมาคืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า UNFCCC นักเรียนควรรู้จักชื่อนี้ไว้อย่างดีนะครับหน่วยงานนี้ครับประชุมหาความร่วมมือระหว่างประเทศร่วมกันเพื่อจะมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงซึ่งเราจะพบว่าการเจรจาตรงนั้นนะครับนำไปสู่การลงนามในพิธีสารเกียวโตออกมาตรการให้แต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศอุตสาหกรรมขนาดใหญ่บรรลุข้อตกลงในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศจากแผนที่นี้นะครับเราจะเห็นว่านี่คือประเทศที่ลงนามในพิธีสารเกียวโตเพื่อจะบรรลุข้อตกลงในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งสีเขียวเนี่ยก็คือประเทศที่ลงนามแล้วส่วนประเทศที่ยังไม่ลงนามก็คือสหรัฐอเมริกาสภาคองเกรสถือว่าเป็นการหยุดยั้งการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศเขาซึ่งทั้งโลกก็ตั้งคำถามเยอะมากกับสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับโลกว่าเหตุใดจึงไม่ลงนามในสนธิสัญญานี้ครับ กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมคือไซเตส ไซเตสเป็นอนุสัญญาที่ว่าด้วยสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหายาก หากมีการค้าขายอย่างไรจะต้องมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องมีใบอนุญาตสัตว์ป่าหรือพันธุ์พืชที่อนุรักษ์เนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกหรือเข้ามาสู่ประเทศได้นะครับกฎหมายต่อมาครับก็คืออนุสัญญาแรมซ่านะครับแรมซ่าจะเป็นพื้นที่ลุ่มชุ่มน้ำนะครับที่จะมีการอนุรักษ์ให้บริเวณตรงนั้นนะไม่ถูกทำลาย จะเป็นแหล่งนกน้ำต่างๆนะครับป่าชายเลนหรือว่าบึงขึ้นทะเบียนกับแรมซ่าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อนุรักษ์ไว้ไม่ให้มีการลุกล้ำเข้ามาของเขตอุตสาหกรรมหรือบ้านเรือนที่ประเทศไทยของเรานะครับก็จะมีดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปากแม่น้ำกระบี่ครับจังหวัดกระบี่พรุควนขี้เซียนครับจังหวัดพัทลุงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพรุโต๊ะแดงครับจังหวัดนราธิวาสและล่าสุดครับก็คือแม่น้ำสงครามตอนล่างครับที่จังหวัดนครพนมครับอนุสัญญาที่3ครับก็คืออนุสัญญาบาเซลที่เป็นสัญญาที่มีการควบคุมการขนย้ายสารพิษจากอุตสาหกรรมต่างๆหรือสารพิษอันตรายในการไปทำลายในพื้นที่อื่นการขนย้ายสารพิษอันตรายเหล่านี้จากประเทศหนึ่งที่เป็นผู้ที่ก่อสารพิษเพื่อไปทำลายอีกประเทศหนึ่งนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับสารพิษในพื้นที่และหมู่บ้านคนในย่านนั้นเยอะมากๆเลยครับอนุสัญญานี้นะครับจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะกำกับไม่ให้มีการขนย้ายสารพิษโดยผิดกฎหมายครับกฎหมายของประเทศไทยเองนะครับก็มีการพูดถึงสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันตั้งแต่ปี 2535 ตั้งแต่ Earth Summit การประชุมเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนกฎหมายของเราก็มีการปรับตัวให้เข้ากันกับกฎหมายระดับโลกส่งเสริมเรื่องของการจัดตั้งกองทุนสิ่งแวดล้อมการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมมีมาตรการควบคุมมลพิษผู้ใดก็ตามที่เป็นผู้ที่ก่อมลพิษให้กับโลกเราจะต้องมีการจ่ายภาษีเพื่อที่จะฟื้นฟูพื้นที่ตรงนั้นซึ่งพระราชบัญญัติในการส่งเสริมและรักษาสิ่งแวดล้อมฉบับปัจจุบันนะครับก็ได้มีการเพิ่มเติมในการที่หน่วยงานต่างๆจะต้องมีการรายงานประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก่อนจะดำเนินการโครงการใดโครงการหนึ่งประเด็นเรื่องของการจัดการความสะอาดนะครับในปี 2535 เนี่ยกฎหมายของเราเนี่ยมีการระบุถึงเรื่องของการทำความสะอาดการดูแลต้นไม้นะฮะหรือว่าการห้ามทิ้งขยะมูลฝอยในพื้นที่สาธารณะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในปี 2560 นะครับก็มีการปรับกฎหมายให้ทันสมัยมากขึ้นนะฮะโดยการให้อำนาจหน่วยราชการท้องถิ่นในการกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอยนะฮะและสามารถกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมในการให้บริการให้เกิดขึ้นกับประชาชนในการจัดเก็บตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันครับหรือกฎหมายใหม่ล่าสุดนะครับรัฐเนี่ยจะต้องมีการจัดให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์อย่างสมดุลแล้วต้องให้ประชาชนและชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการและตัดสินใจในเชิงการแก้ปัญหาด้วยนอกจากนั้นครับยังมีการจัดการและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลโดยคำนึงถึงมิติความหลากหลายทางชีวภาพและมรดกทางวัฒนธรรมร่วมด้วยหากรัฐหรือเอกชนจะมีการดำเนินการอย่างไรที่ส่งผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อมจะต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนและมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนรวมถึงผู้มีส่วนได้เสียก่อนจะพิจารณาดำเนินการนั่นเองนั่นก็แปลว่ากฎหมายของเราเนี่ยก็มีการออกมาเพื่อที่จะครอบคลุมโครงการต่างๆของรัฐหรือของเอกชนไม่ให้เกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่การปฏิบัติแล้วล่ะครับว่าเราจะมีการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายที่ระบุไว้หรือเปล่าครับก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะพบว่าในระดับโลกเรานะครับก็มีการตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆพยายามจะขับเคลื่อนการแก้ปัญหารวมทั้งการออกกฎหมายเพื่อที่จะจัดการปัญหาให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรื่องนี้เช่นกันนะครับผมคราวหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรเจอกันใหม่สวัสดีครับ